ขอทุ่มอีกรอบแล้วกัน เถอะ ตุ่ม สวัสดีนะสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องลูกเต๋า Channel นะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีการสุ่มเข้ามาอีกแล้วนะคะทุกคนปะไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะหลังจากที่เราไม่ได้ stream มาสองวันบอกเลยว่าหาเรื่องเสียตังค์อีกแล้วนะคะปะ มารอดูวันนี้พี่จะหมดเท่าไหร่นะคะทุกคนบอกเลยว่ามีสองกิจกรรมนะคะที่เรายังไม่ทำการจัดนั่นเองนะคะผมเดี๋ยวไปดูที่กิจกรรมแรกเลยละกันนะคะทุกคนกิจกรรมใหม่นะคะทุกคนร้านค้าโมโคตอนย้อนรอยวันวานนั่นเองนะคะกิจกรรมนี้นะคะทุกคนเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ห้ามีนานะคะถึงวันที่สิบเอ็ดมีนานั่นเองนะเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยละกันเนาะว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นเนาะอันนี้นะคะคือกิจกรรมใหม่นะคะที่เพิ่งเข้ามานะแต่จริงๆแล้วของทุกอย่างในตู้นี้อ่ะพี่มีเกือบหมดแล้วทุกคนก็เลยกิจกรรมนี้จะมาพูดถึงเฉยๆนะกิจกรรมนี้นะคะถ้าใครยังไม่มีชุดไหนหรือยังไม่มีอะไรในนี้ก็สามารถไปกดสุ่มได้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองเลือกให้ดูแล้วกันเนาะ เอาอะไรดีอีกอะอาชิ้นเอ่อรางวัลพิเศษเนี่ยเอาอะไรดีอะเรามีทุกอย่างแล้วอะ อ่ะกดสองอันนี้แล้วกัน เรามาดูกันว่าหน้าตากิจกรรมจะเป็นยังไงอ๋อนี่ไง คือกดเข้ามาแล้วเลือกสองชิ้นนะคะที่เราอยากได้นะรางวัลกิจกรรมสองอันแล้วก็นี่จะเข้ามาอยู่ในวงล้ออย่างนี้นะคะทุกคนกดครั้งแรกเดี๋ยวพี่ลองกดสักเก้าเพชรแล้วกันเนาะเผื่อแบบว่ากดไปแล้วได้ ก็อยากได้ตัวนี่อ่ะ โอ้โห จริงๆคือของทุกอย่างในนี้เรามีกันหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวไปจัดต่อในกิจกรรมที่สองเลยละกันนะคะทุกคนคือขอผ่านในกิจกรรมแรกนะ ส่วนใครที่ยังไม่สุ่มก็สามารถไปกดสุ่มได้นะคะทุกคนบอกเลยว่าเผื่อฟุกกดเก้าเพชรเราได้ไอวอลเลยอย่างเงี้ยเออเต้กิจกรรมใหม่ที่เราจะเข้ามาจัดนั่นเองนะคะทุกคนบอกเลยว่า ท่าใหม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวขอดูเอออันนี้หน่อยละกันนี่กำปั้นแห่งคอบบ้านั่นเองนะคะทุกคนบอกเลยว่าท่าทางพิเศษท่าใหม่ที่เพิ่งเข้ามานั่นเองนะส่วนกิจกรรมนี้นะคะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่หกนั่นเองนะคะถึงวันที่สิบสองมีนานั่นเองนะคะทุกคนบอกเลยว่า เสียตังค์อีกแล้ว พี่จะเหมาตู้หรือเปล่านะแต่จริงๆคือไม่ได้กะเข้ามาจัดทั้งสองกิจกรรมนะทุกคนแต่คือแบบว่ามาบอกต่อกิจกรรมที่เข้ามาในเกม Free Fire ให้ทุกคนได้รู้เฉยๆเออ มาจริงๆท่านี้ก็ work นะพี่ว่าสวยดีอะ แต่ถ้าแบบว่าไม่เหมาตู้ก็จะดีมาก ถ้าไม่เหมาตู้มันก็จะดีมากนะจริงนะ โอเคสำหรับกิจกรรมนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาทำการสุ่มนั่นเองนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเลือกสองชิ้นที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเลือกสองชิ้นนี้แล้วกัน ก่อนทำการหมุนแต่บริเวณด้านล่างเพื่อเลือกสองอย่างที่ท่านไม่ต้องการออกโอเคเราขอเลือกสองอันนี้มา ขอขอขอแบบว่าใส่คาถาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ เพียง มาทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาทำการซุ่มเลยละกันนะคะเราต้องใส่คาถาด้วยทุกคนสิบเก้าเพชรแรกนี่ก็คือแบบว่าได้ท่าเต้นเลยอะไรเงี้ยมาเพียง ข้างรักพี่ลูกเต๋าข้างรักพี่ลูกเต๋าข้างรักพี่ลูกเต๋าเพียง ไป โอ้โห มันไม่อยู่ตรงนั้นน่ะโหจบละ มาลุยต่อฮะ ไป อ่าอ่าอ่าครั้งนี้ตั้งใจนะ ตั้งใจนะคนดูคนดูตั้งใจนะ ข้างรักลูกเต๋า ไม่หมดตู้ได้ไหมอ่ะ ไม่หมดตู้ได้ไหมอ่ะ จริงๆนะทุกคนคือชุดไม่ได้อยากได้เว้ยแต่ขอคือแบบว่าได้ท่าเต้นแล้วหยุดเลยแล้วกันเนาะทุกคนปะ
Okay.
ไปกันต่อฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชร สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชร โอ้โห กูดูทรงแล้วหมดตู้แน่นอน ได้บอร์ดมาแล้วทุกคน สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชร โอ้โห หมดตู้กูดูทรงละ โอ้โห เจ็บ ได้แล้ว ได้แล้วเมาตู้ โอ้เพชรหมดเลยอ่ะเอาจริง ตังเนี่ยหมดเลย ป่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ชุดให้ดูหน่อยแล้วกันนะคะทุกคน
ฉันกับนาย เราคือทีม
ฉันกับนายอ่ะเราคือทีมเออเราเนี่ยหมดตังค์ไปกับคุณเลยเนี่ย หมด จุดก็เท่เออเท่เท่เท่ทุกคนเท่ มา มีใครจะเล่นกับพี่ปะ เดี๋ยวไปเข้า free zone กันทุกคน เราจะไปแอคท่าใหม่อ่ะทุกคนเข้ามาฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปลองท่าใหม่ในโหมดฟรีสไตล์นั่นเองนะ ขอหน่อยแล้วกัน ในขณะที่คนอื่นเขามีไปนานแล้วอะนะ เราก็เพิ่งมี ขออีกรอบ ขออีกรอบเพื่อน ขออีกรอบเพื่อน อ๋อโคตรบ้าพลังเอาจริงนะปะ เอาเอ้า ทำไมเราเป็นตัวนี้อ่ะ เอ้าทำไมเขาเป็นตัวผู้หญิงออกจากเกมก่อนเพื่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะทุกคน เฮ้ย ชีดมีท่าเปิดตัวด้วย นี่ไงมันได้แล้วไปจีบสาวไปจีบ พี่สาวให้จีบเลยเหรอนี่นี่ไงสาว เธอเธอ เฮ้ยสาวสวยว่ะเอาเราเจอคนนี้ก่อนเราต้องรักกับคนนี้ เออ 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 ต้องจีบสาวไว้ทุกคน อะไรอ่ะ เอ้ยหัวมันโตอย่าต่อย เฟลค่ะ ชื่อน่ารักเกิน เราขอจีบได้ไหม อุ๊ย อุ๊ย เขาบอกว่าเขามีแฟนแล้วอ่ะ สาวเมินอ่ะสาวเมินอ่ะเฮ้ย
วายก็มีแฟนแล้ววาย
ปล่อยพลังแม่ม
วายวายก็มีแฟนแล้ววาย
โอ้เขาไม่สนใจแล้วว่ะไปดีกว่าไปทุกคน เอ๊ะมีคนเดียวเหรอพ่อหนุ่มเราก็มีเหมือนกันนะ มีทุกท่ากูเต้นทุกท่าเลยอะ
แล้วใครมาตี อันนี้เลยเนี่ยโอ้
เอาจะไปจับปับปับ ว่าเฮือ เราหล่อรวยพร้อมเปย์นะเธอเธอไม่สนใจเราจริงอะ
ปื้อ เอา
<laughs>
ไปแล้ว
สรุปเราจีบได้ไหมเดี๋ยวดูจะลองถามเนอะว่าสรุปเราจีบได้ไหม เอ้า
ไม่รู้อะ
โอ้เขาไม่สนใจเราอ่ะไปเดี๋ยวเราไปรีวิวท่าใหม่ดีกว่าทุกคน นี่นะคะทุกคนท่าใหม่ที่เราไปทำการเหมาตู้มาเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือท่านี้นั่นเองนะคะทุกคน ชาร์จพลังแล้วก็ทุ่มลงหมด หมดตัวแล้วก็เรียกมังกรออกมาด้วยโหบอกเลยว่าเท่มากนะคะทุกคนซึ่งแบบว่าเป็นเป็นในเชิงสีม่วงด้วยวันนี้พี่ก็มาในธีมหัวสีม่วงแล้วก็ตัวละครผู้ชายก็เป็นหัวสีม่วงเหมือนกันนะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะเหมาะเจาะ นี่แล้วดูมังกรนะมังกรที่เรียกออกมาก็เป็นสีม่วงทุกคนรอดูอ้าวไม่ใช่ว่าผิดท่าขอโทษ ท่าผิดท่า จ๋าทุ่มเนี่ยเห็นปะเห็นปะมังกรที่ออกมาก็เป็นสีม่วงบอกเลยว่าโคตรจะเหมาะเจาะจริง ปะ สำหรับการรีวิวในวันนี้นะคะก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้นะคะบอกเลยคำเดียวครับผมว่าเหมาตู้ เหมาตู้ เหมาตู้อีกแล้วนะฮะ ไม่มีเลยสักครั้งที่แบบว่าจะกดครั้งเดียวแล้วได้ถาวรเลยอะไรเงี้ยไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไปละทุกคน